จ๊ะนงผณีลั่นโพสต์ ต่อไปนี้ไม่ต้องถามแจ๊คธนพลไปไหน ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลย ย้ำไม่ต้องสงสัย เดี๋ยวมีอะไรจะบอกเอง เรื่องงานกำลังไปได้สวยเลยทีเดียวสำหรับนักร้องสาวจ๊ะนงผณี เพราะตอนนี้ได้รับงานคู่กับเพื่อนซี้อย่างเอมวิทวัสทำให้คิวงานรัดตัวแน่นแบบยาวๆกันไปเลย ส่วนเรื่องหัวใจก็มีหลายคนแอบเอ๊ะ เพราะไม่ค่อยเห็นสาวจ๊ะมีโมเมนต์หวานๆกับหนุ่มแจ็คธนพลผ่านทางโซเชียลมีเดียสักเท่าไหร่ จนทำให้เกิดความสงสัยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ยังดีอยู่หรือเปล่า จนกระทั่งล่าสุดจ๊ะนงผณีก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กตอบข้อสงสัยนี้ว่า เรื่องความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนขอเลยค่ะ ต่อไปนี้ไม่ต้องถามคนนี้ไปไหน เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลย ไม่ต้องสงสัย เดี๋ยวมีอะไรจะบอกเองค่ะ นอกจากนี้จ๊ะยังมีการเขียนใต้โพสต์ดังกล่าวอีกด้วยว่า คุณที่ทุกคนรักจ๊ะกับพี่แจ็ค แต่จ๊ะขอให้ทุกคนรักเราที่เราสองคนเป็นเรา ไม่อยากให้รักเราเพราะเราสองคนคบกัน